สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมา กูมองคือเก่าครับมองเฮา ผมใส่ไว้แต่คำว่านครับ มอง10เซนกับ8เซนคือเก่าครับ ไปลุ้นนำกันเบิ่งเด้อครับว่าจะมีผลงานจักโตบ่ครับ ไปเลยพี่น้อง มาพี่น้อง ลุ้นมอง10เบิ่งครับ มอง10ก่อนครับ มีจักโตให้บ่น้อครับ มาแล้วครับ โอ้ ตายแล้วพี่น้อง เป็นปลาปึงครับหรือว่าปลาหูดำครับพี่น้อง ฮะ บ่ได้ดอกพ่อเสี่ยงมัน 7-8 ขีดนี่แหละครับ มันตายปลาปึง เข้าทางใดน้อ สงสัยถือที่หัวค่ำผุนบ่นี่จึงว่ามันตาย หักเงียงกันครับ บ่มีครีมแล้วครับมือหลุนลวด โอ้ย หันไปทางใดหนอ เอาจุ่มน้ำน้ำด้วยครับมันจึงปลดง่าย นี่เด้ก็พลิกออกเองมัน นี่ครับ เป็นปลา ปึงครับ ปลาเทโพ หมานๆครับพี่น้อง ไป ลุ้นกันต่อครับ ปลานางครับพี่น้อง ขาบด่างให้ ตัวบ่ใหญ่ครับแต่ว่าปลานางนี่เป็นปลาที่ราคาดี กิโลละ300ปลาเนื้ออ่อน โอ้ยตัวใหญ่ๆไปใส่เบิด ครับ กู้เรียบร้อยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นผลงานเฮาครับ มื้อนี้ ของมื้อนี้ เป็นปลาเทโพครับ แต่ว่าบ่ค่อยสดดอกครับ น่าจะขายบ่ได้ดอก เงือกจากซีดน้อยหนึ่ง เอาไปนึ่งครับ ตัวงามอยู่ ประมาณ 6-7 ขีดนี่แหละครับ อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนครับ หรือว่าปลานาง อันนี้เป็นปลามองน้อยครับ ผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ปลามองน้อยถืกดีอยู่ครับ ปลาย้อน ปลาแตบ ประมาณโลกว่าๆครับอยู่นี่ เดี๋ยวโตมันงามอยู่ ถ่ายแต่ปลามองห่างครับ ถืกแต่มอง 10 ครับ มอง 8 บ่ถืก ก็ยังถือว่าหมานอยู่ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อครับ ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนำนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ